ถ้าใช้ไม่รักษาเนี่ยนะครับพวกเบ้ามือเปิดพวกลายไม้นี่ไปหมดแล้ว นะครับตัวเบาะ นะครับตัวเบาะ อันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 9,000 บาทคุ้มๆอย่างนี้สดได้ผ่อนได้เป็นยังไงนะครับสดได้ผ่อนได้แน่รุ่นพิเศษ Aperto ตีคู่มากับขับสีก็คือ Sportivo สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่ เห็นคันแรกๆที่ผมปล่อยไปวันนี้เอามารีวิวให้ดูชัดๆอีกหนึ่งคัน นะครับในกลุ่มที่ไลฟ์สดเนี่ย อาจจะดูมืดๆหน่อยแต่วันนี้ผมขอรีวิว ให้คุณผู้ชมได้ดูความสวยและก็ราคาดีๆของ Fortuner ไฟหยักหน้ายักษ์ รุ่นพิเศษนะครับ 3.0 Aperto เพราะว่าตัวหน้ายักษ์นะครับตัวหน้ายักษ์ตัวนี้ ถ้าเป็นขับเคลื่อน4ล้อก็จะเป็น TRD Sportivo ในตัวออโต้ 4x4 นะครับแต่ถ้าเป็นออโต้ 4x2 ที่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันคือ 3.0 V Aperto ปี 2009 หรือว่าพ.ศ. 2552 นะครับราคาผมบอกไปในไลฟ์แล้ว ขายเบาๆถูกๆ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทกับรถสวยมือเดียวรถอุบลโดยกำเนิดคันนี้นะครับผมบอกในไลฟ์ไปแล้วกำชับกันอีกรอบหนึ่งใน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย นะครับ ก็ ทั้งราคาที่ ไม่แพงนะครับเป็นรถ7ที่นั่งที่ราคาไม่แพงและก็เป็นบล็อกดีพิมพ์นิยมดูแลรักษาง่าย นะครับเครื่องเกียร์ทน นั่นคือเครื่อง 1KD Common Rail นะครับ 2,982 ซีซีดีเซลเทอร์โบ 163 แรงม้านะครับเครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆแจ่มๆนะครับคันนี้นิ่งๆเงียบๆนะแน่นๆรถบอดี้โครงสร้างนะครับรถบอดี้โครงสร้าง ไม่มีขยับ นะครับบอดี้โครงสร้างไม่มีขยับนะ หน้าหลังเดิมนะครับหน้าเดิม รีเบลโลโก้ เดิมหมด 399,000 บาท ไม่ได้มีมาบ่อยๆสำหรับรุ่นนี้เพราะโดยส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น 3.0V ธรรมดานะครับที่ไม่ได้แต่งอะไรมาอันนี้แต่งกระจกมองมุมสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับแล้วก็ ยางดีดอกเต็มนะครับยางดีดอกเต็มใช้งานอีกยาวๆนะครับเป็นแม็ก17นะครับล้อแม็ก17เพราะว่า Fortuner โฉมแรกๆส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยเจอสีขาว นอกจากรุ่น Exclusive รุ่น Aperto แล้วก็รุ่น TRD นะครับในตัวนี้บล็อกนี้ นี่สวยๆแจ่มๆนะ รถมือเดียวรักษาดี 399,000 บาทเท่านั้นนะครับรู้สึกยังพอมีช่อง ยังพอมีช่องจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ เนี่ยนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนี่นะครับดูรถปีเก่ารถปี 2009เนี่ยรถ10 กว่าปี ถ้าใช้ไม่รักษาเนี่ยนะครับพวกเบ้ามือเปิด พวกลายไม้นี่ไปหมดแล้ว นะครับตัวเบาะ นะครับตัวเบาะ อันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะ พวงมาลัยนะครับมี multifunction ให้มี cruise control ให้นะตัวนี้ นะครับ หน้าปัดเดินไมล์ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนาล็อกเกือบทั้งหมด มีตัวไมล์ที่เป็น ดิจิตอลเพียงตัวเดียวนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น จอ อันนี้จอคือติดให้ใหม่ จอเอาพายติดให้ใหม่นะครับ จอพายติดให้ใหม่ นะ เบอร์เดิมที่จะเป็นเครื่องเสียงของ Toyota อันนี้ติดจอพายเป็นจอ touch ให้ใหม่ แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มี parking sensor มีแอร์หลัง แล้วก็มีระบบ VSC 399 ได้เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 2 ล้อ นะครับ 399,000 บาท เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 speed เครื่องยนต์ดีเซล นะแรงดี ประหยัดทั้งราคาและก็สภาพที่การันตีได้นะครับ มี เล่มพร้อมโอนนะครับตรวจสอบประวัติรถได้ชัดเจนคันนี้นะครับรถไม่เคย ถูกย้ายหรือ ถูกย้ายหรือนำไปใช้ที่จังหวัดอื่นนะครับ ใช้ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ขายกันที่อุบลตอนนี้นะครับ สวยกริบทั้งภายนอกและภายใน ถือว่าเจ้าของเดิมใส่ใจดูแลรักษาดีมากนะครับ เป็นเบาะหนังสี ครีมนะครับ สีครีม แล้วก็มีพรมใยบวบเข้ารูปให้นะครับ มีพรมใยบวบ นะครับ วาง หน้ากลางหลังให้เลยนะ นี่ ไงก็ ล้อแม็กยางเยิงทุกอย่างพร้อมจบพร้อมใช้นะชุดรุ่นพิเศษ ตัวนี้Aperto ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับนี่ นะสเกิร์ตรอบคัน rack หลังคาสปอยเลอร์นี่แต่งมาจาก โรงงานนะครับ แต่งมาจากโรงงานโดยกำเนิดนะครับ แต่งมาจากโรงงานโดยกำเนิดนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตัวสเกิร์ตตัว rack ตัวสปอยเลอร์นี่ เบาะ ยังสภาพดีมากนะครับ ไม่มีแตกไม่มีริ้วรอยนะครับ เป็นแอร์3ตอนแล้วนะครับ ไฟหยักเป็นไฟหยักตัวแรกๆที่มีแอร์3ตอน เพราะว่า Fortuner ตัวแรกที่ออกมานะครับ ยังไม่มีแอร์ตอนหลัง นะครับเพิ่งมาเพิ่มในตัวไฟหยักนะครับรถหน้าหลังสวยเดิมเก็บ 399,000 บาท คุ้มๆอย่างนี้สดได้ผ่อนได้เป็นยังไงนะครับ สดได้ผ่อนได้แน่รุ่นพิเศษ Aperto ตีคู่มากับขับสีก็คือ Sportivo นะครับนี่ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ราคาดีๆแบบนี้นะครับ มั่นใจว่าซื้อรถปกติถ้าเป็นตีง่ายๆถ้าเป็นรถแบบ รถครอบครัวนะครับรถครอบครัวถ้าเป็น ราคาประมาณ 3-4 แสนเนี่ยอาจจะได้ปีที่เก่ากว่านี้หน่อย หรือ อาจจะเป็นรถไซส์เล็กกว่านี้ แต่คันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 ได้รถ 7 ที่นั่ง ได้เครื่องยนต์ดีเซล ได้รถสวยประวัติดี มือเดียว นะครับ อุบลโดยกำเนิด ผมมา confirm สภาพให้เรียบร้อยนะครับ ดูในไลฟ์สดอาจจะมืดนิดนึง แต่วันนี้มาถ่าย preview ให้ดู รีวิวให้ดูทั้งสภาพภายนอกและก็ภายใน นะครับ ดูผ่านเลนส์กันแบบชัดๆ สนใจคันนี้ แจมๆนะแจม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  รุ่นนี้ผมบอกเลยว่านับคันได้นะ ถ้าเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาจากโรงงาน นับคันได้ ส่วนใหญ่เราจะเจอตัว 3.0V ธรรมดา หรือว่า 3.0V ที่เป็น 4 wheel ไม่ได้มีชุดแต่งแบบนี้ สนใจยกหูสายตรงหาสอศักดาที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 กับ Fortuner ไฟหยักรุ่นพิเศษในราคาเพียง 399,000 บาท ช้าไม่ทัน สวัสดีครับ